เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลามองกล่องใบใหญ่ๆ หนักๆ ที่วางอยู่ตรงหน้า แล้วก็แอบคิดในใจว่าเอ่อจะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะเนี่ย ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ เพราะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนความรู้สึกท้าทายแบบนี้ ให้กลายเป็นการสร้างความสำเร็จไปทีละขั้น ทีละตอนด้วยกันเลย
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เป้าหมายของเราในวันนี้เนี่ยชัดเจนมากๆเลย ก็คือเราจะมาเปลี่ยนเจ้ากล่องใบยักษ์นี่แหละ ให้กลายเป็นยิมส่วนตัวที่พร้อมใช้งาน ซึ่งมันคือรางวัลของการลงมือทำด้วยตัวเองล้วนๆเลยครับ
ก่อนที่เราจะเริ่มหยิบน็อตมาขันสักตัวนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเตรียมตัวครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นรากฐานเลยนะ ที่จะทำให้เครื่องออกกำลังกายของเรา มั่นคงแข็งแรง แล้วก็ปลอดภัยไปอีกนานหลายปีเลยทีเดียว
แล้วนี่ก็คือเหตุผลสำคัญเลยครับ โครงสร้างหลักของลู่วิ่งรุ่นนี้น้ำหนักปาเข้าไป ร้อยยี่สิบ กว่ากิโลกรัมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าด้วยน้ำหนักขนาดนี้ การประกอบก็เลยต้อง
ใช้คนอย่างน้อย สอง คนครับ อันนี้ผมขอย้ำเลยนะว่า การพยายามทำคนเดียวนี่ไม่ใช่แค่เรื่องยากนะครับ แต่มันเสี่ยงอันตรายมากๆ ทั้งกับตัวเราเองแล้วก็ตัวเครื่องด้วย
ทีนี้มาดูกันที่อีกเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือเขตปลอดภัยหรือ safety zone ครับ เราต้องเว้นที่ว่างด้านหลังเครื่องไว้อย่างน้อย สอง เมตร แล้วก็ด้านข้างอีกข้างละครึ่งเมตร เอ๊ะแล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพื่อความปลอดภัยล้วนๆเลยครับ เพื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน สะดุดหรือพลัดตกจากลู่วิ่ง พื้นที่ตรงนี้จะช่วยป้องกันเราได้ครับ
คือในกล่องเนี่ยเขาจะมีเครื่องมือพื้นฐานมาให้ก็จริงนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีเลยนะ ผมแนะนำจริงๆว่าควรจะมีชุดประแจบล็อกติดบ้านไว้ มันจะช่วยให้เราขันน็อตในจุดสำคัญสำคัญอย่างฐานเสาเนี่ยได้แน่นแล้วก็มั่นคงกว่ากันเยอะเลยครับ ซึ่งมันส่งผลโดยตรงเลยนะ กับความนิ่งของเครื่องเวลาที่เราวิ่งเร็วๆ
เอาละครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบเครื่องกันจริง ๆ จังๆ สักที เราจะมาค่อยๆ ดูไปทีละขั้นนะครับ เหมือนการต่อจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ให้มันสำเร็จออกมาเป็นภาพที่สวยงาม เรามาเริ่มกันที่การติดตั้งเสาคอนโซลด้านซ้ายกับด้านขวาเข้ากับโครงหลักกันก่อนอ๋อมีเคล็ดลับสำคัญในขั้นตอนนี้ครับ ก็คือให้ขันน็อตเข้าไปแค่หลุมหลวมพอยึดอยู่ก็พอนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่นเปรี๊ยะนะ เพื่อที่เราจะยังสามารถขยับปรับตำแหน่งได้อีกนิดหน่อยในขั้นตอนต่อไปครับ
และนี่คือข้อควรระวังที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งเลยครับ ต้องขีดเส้นใต้ตัวโตๆเลยนะ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าสายเคเบิลของคอนโซลเนี่ยไม่ได้ถูกหนีบหรือพับงออยู่ระหว่างรอยต่อของโลหะ เพราะอะไรนั่นเลยครับ เพราะนี่คือสาเหตุอันดับหนึ่งเลยที่ทำให้หน้าจอไม่ติด หรือว่าปุ่มกดใช้ไม่ได้ ต้องระวังกันให้ดีๆเลยครับจุดนี้
มาดูกันต่อนะครับ เราจะติดตั้งคานค้ำยันเข้าไปก่อน ตัวนี้จะช่วยลดการสั่นของหน้าจอได้ดีมากๆเลยครับ จากนั้นก็ค่อยๆ เชื่อมต่อสายเคเบิลเข้ากับคอนโซลจนได้ยินเสียงคลิก เพื่อให้มั่นใจว่ามันเข้าล็อกอย่างแน่นหนาดีแล้ว
พอเราประกอบเสร็จแล้วอย่าเพิ่งดีใจรีบขึ้นไปวิ่งนะครับ เราต้องตรวจสอบครั้งสุดท้ายกันก่อน เริ่มจากย้อนกลับไปเช็คน็อตทุกตัวเลย ขันให้แน่นสนิท ไล่ตั้งแต่ฐานขึ้นมาจนถึงคอนโซลเลยนะครับ จากนั้นลองโยกราวจับดูเบาๆ เพื่อทดสอบความมั่นคง และสุดท้ายก็เสียบปลั๊กเพื่อเปิดขึ้นทดสอบระบบเป็นครั้งแรกครับ
ยินดีด้วยครับ ในที่สุดเครื่องของเราก็พร้อมใช้งานแล้ว ตอนนี้เราจะเปลี่ยนโหมดจากการสร้างมาเป็นการใช้งานอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพกัน มาครับ มาทำความรู้จักกับฟังก์ชันต่างๆ ของหน้าจอ XR กันดีกว่า หน้าจอ XR ตัวนี้นะครับ เขามาพร้อมกับ ห้า โปรแกรมหลักๆ ที่ออกมาเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Manual ที่ให้อิสระเราเต็มที่ โหมด Interval สำหรับใครที่ชอบฝึกแบบ HIIT มี Hills ที่จำลองการวิ่งขึ้นเนิน Fat Burn สำหรับเน้นการเผาผลาญไขมันโดยเฉพาะ แล้วก็ Target Heart Rate ที่จะคอยควบคุมความชัน เพื่อรักษาอัตราการเต้นของหัวใจเรา ให้อยู่ในโซนเป้าหมายครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ควรจะทำตามขั้นตอนนี้ให้เป็นนิสัยทุกครั้งเลยนะ เริ่มจากขึ้นไปยืนบนแผ่นยางด้านข้างเสมอ แล้วก็ติดคลิปนิรภัยไว้กับเสื้อผ้า จากนั้นกดปุ่ม Go แล้วเริ่มจากการเดินวอร์มอัพเบาๆ สัก สามถึงห้า นาที ก่อนที่จะค่อยๆ เพิ่มความเร็วขึ้นไปครับ ส่วนเรื่องท่าวิ่งที่ถูกต้องนั้น สิ่งสำคัญเลยก็คือ การมองไปข้างหน้าครับ หลังตรง แล้วก็แกว่งแขนอย่างเป็นธรรมชาติ การที่เราไปจับราวจับตลอดเวลาเนี่ย มันไม่เพียงแต่จะลดการเผาผลาญแคลอรี่นะครับ แต่มันยังทำให้ท่าวิ่งของเราผิดธรรมชาติไป แล้วก็อาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บได้ด้วย หนึ่งในจุดเด่นที่ผมชอบมากของรุ่นนี้ก็คือระบบพับเก็บที่ง่าย แล้วก็ปลอดภัยมากๆครับ ตอนพับขึ้นเนี่ยแค่ยกปลายลู่วิ่งขึ้นมาตรงๆเลย จนได้ยินเสียงคลิกเพื่อล็อก ส่วนตอนจะเอาลงนี่ยิ่งง่ายใหญ่เลยครับ แค่ใช้เท้าเหยียบที่สลักปลดล็อกเบาๆ แล้วระบบไฮดรอลิกเขาจะค่อยๆ ลดระดับสายพานลงมาเองอย่างนุ่มนวลเลย ปลอดภัยหายห่วงครับ ประกอบเสร็จแล้วใช้งานเป็นแล้วแต่ยังไม่จบนะครับ ส่วนสุดท้ายนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการบำรุงรักษา เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานและประสิทธิภาพของลู่วิ่งที่เราลงทุนไปนั่นเองครับ หลังจากใช้งานทุกครั้งเลยนะครับ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำผสมสบู่อ่อนๆ บิดให้หมาดที่สุด แล้วก็เช็ดทำความสะอาดคราบเหงื่อกับฝุ่นออกไป ข้อที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยคือ ห้ามใช้สเปรย์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือทินเนอร์เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะมันจะไปทำลายพื้นผิวของเครื่องได้ คำพูดนี้สรุปทุกอย่างได้ดีมาก ๆ เลยครับ บำรุงรักษาน้อย ไม่ได้แปลว่าไม่ต้องบำรุงรักษาเลย แม้ว่าลู่วิ่งรุ่นนี้จะเป็นระบบ maintenance free deck ก็ตาม ซึ่งก็นำเราไปสู่จุดต่อไปที่สำคัญมาก ๆ ครับ ทุกๆ หก เดือนนะครับ ให้ลองสอดมือเข้าไปใต้สายพานดู ลองสัมผัสดูครับ ถ้ารู้สึกว่าพื้นกระดานมันเริ่มแห้งๆ สากๆ นั่นแหละครับ คือสัญญาณว่าถึงเวลาที่เราจะต้องหล่อลื่นด้วยซิลิโคนสำหรับลู่วิ่งโดยเฉพาะ เพื่อให้สายพานมันทำงานได้ราบรื่น และก็ช่วยลดการสึกหรอด้วย มาถึงตรงนี้เราได้เปลี่ยนกล่องใบใหญ่ให้กลายเป็นเครื่องออกกำลังกายชั้นดีที่พร้อมใช้งานแล้ว คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ ในเมื่อเครื่องพร้อมแล้ว เป้าหมายการออกกำลังกายแรกของเราคืออะไร ขอให้สนุกกับการวิ่งครั้งแรกนะครับ